สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกัน EP ที่ 80 แล้วนะคะ วันนี้ลงคลิปมาเป็นฉบับวันที่ 21 นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2567 นะคะ EP 80 นะคะ 500 บาททุกรายการนะคะ 500 บาททุกรายการนี้นะคะ หนูเอาพระมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าบูชากัน มีทั้งหมด 46 รายการนะคะ 46 รายการนะคะพี่ๆ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะคะ ชอบแล้วค่อยปิดนะคะ ถูกใจแล้วค่อยปิดนะคะพี่ๆ ค่ะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0814939166 นะคะ หรือแอดไลน์ที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือสแกน QR code มาตามด้านล่างนี้ได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางจะไม่บวกเพิ่มนะคะ มีทั้งโอนและปลายทางนะคะ พี่ๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป EP ต่อไปของน้องนะคะ เวลาที่หนูลงคลิปก็จะได้แจ้งเตือนนะคะว่าหนูลงคลิปนะคะ วันนี้เวลานี้นะคะ จะได้รับชมได้เลยนะคะ พี่ๆ จะได้แจ้งเตือนนะคะ เวลาที่หนูลงคลิปนะคะ พี่ๆ กดกระดิ่งกันด้วยนะ ชอบแล้วก็ ถูกใจสอบถามนะคะ อย่าลืมแจ้งหมายเลข EP ให้หนูด้วยนะ แจ้งหมายเลข EP ให้หนูด้วยนะคะ EP ที่ 80 นะคะ แล้วตามด้วยหมายเลของค์นะคะ แจ้งหมายเลข EP แล้วตามด้วยหมายเลของค์ให้แม่ค้านะคะ สนใจ อยากชม EP ที่ 80 องค์ที่ 8 แบบนี้นะคะ สนใจปิดสนใจ อยากชมนะคะ แจ้งหมายเลข EP ให้แม่ค้ากันด้วยเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์ที่ 1 กันเลยนะ องค์ที่ 1 จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญลงยาหลวงปู่โต๊ะค่ะ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่ 1 500 บาททุกรายการนะคะ รายการที่ 1 ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ สีน้ำเงินนะคะ เหรียญลงยาสีน้ำเงินนะคะ รายการที่ 2 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 3 รายการที่ 3 เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่สีแดงนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่สีแดงค่ะ รายการที่3นะคะ ต่อไปรายการที่4ค่ะโอ้ย ต่อไปรายการที่4แป๊บหนึ่งนะคะ รายการที่4นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักร เหรียญธรรมจักร รายการที่4ต่อไปรายการที่5ค่ะ รายการที่5เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะรายการที่5ต่อไปนะคะรายการที่6รายการที่6นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่6ต่อไปรายการที่7ค่ะ รายการที่7นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพานนะคะ รายการที่7หลวงพ่อพานค่ะ ปี2538นะคะ หากรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะ ทักมาขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะ รายการที่7ค่ะต่อไปรายการที่8รายการที่8นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อยอดนะคะ รายการที่8เป็นเหรียญหลวงพ่อยอดนะคะ วัดหนองปลาหมอนะคะ เหรียญหลวงพ่อยอดนะคะ รายการที่8ต่อไปรายการที่9ค่ะ รายการที่9จะเป็นพระชัยนะคะพระชัยหล่อโบราณ รายการที่9นะคะ500 บาททุกรายการ ต่อไปนะคะรายการที่10รายการที่10เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะรายการที่10เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่ง ปี2481นะคะ เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะรายการที่10ต่อไปนะคะรายการที่11รายการที่11นะคะเป็นหลวงพ่อปานนะคะ รายการที่11หลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะ หลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะ11ต่อไป12ค่ะ12เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ12เป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่13 13นะคะ เป็นเหรียญพระพุทโธจอมุนีนะคะ เหรียญพระพุทโธจอมุนี รายการที่13นะคะ ต่อไปรายการที่14รายการที่14นะคะ เป็นเหรียญแม่ทัพนะคะ หลวงพ่อแดง14เหรียญแม่ทัพหลวงพ่อแดงนะคะ รายการที่14นะคะ ต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ15เป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะ15นะคะ ต่อไปรายการที่16ค่ะ16เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ16เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวค่ะ2513นะคะ หลวงพ่อท่านเขียวรายการที่16ต่อไปรายการที่17ค่ะ รายการที่17นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ เหรียญหลวงพ่อจาด17นะคะ ต่อไป18นะคะ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกันนะคะ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกัน18นะคะ ต่อไป19ค่ะ19นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ วัดอัมพวัน19นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่20รายการที่20นะคะ เป็นสมเด็จนะคะระฆังหลังค้อนนะคะ เป็นสมเด็จระฆังหลังค้อนนะคะ19นะ องค์นี้องค์ที่20นะคะ ต่อไปองค์ที่21ค่ะ21นะคะ เป็นวัดไร่ขิง 21นะคะ ต่อไป22ค่ะ22นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะ เหรียญหลวงพ่อจงนะคะ รายการที่22เหรียญหลวงพ่อจง ต่อไปรายการที่23ค่ะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะคะ เหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะคะ หลวงพ่อเอมค่ะ หลวงพ่อเอมนะคะ รายการที่23นะ ต่อไปรายการที่24ค่ะ24จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆ24เป็นพระปิดตาค่ะ ต่อไปรายการที่25นะคะ รายการที่25พระปิดตาค่ะ พระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะ25ต่อไป26ค่ะ26จะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ26จะเป็นเต่าหลวงปู่หลิว27ต่อไป27 27จะเป็นหลวงพ่อไปนะคะ แป๊บนึงนะคะ27หลวงพ่อไปนะคะ27ต่อไปรายการที่28 28นะคะ เป็นหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ พระธาตุน้อย รายการที่28ต่อไปรายการที่29 29นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตค่ะ 29นะคะ ต่อไป30 30นะคะ เป็นพระไม่รู้ที่นะคะ เก่าๆแบบนี้นะ เป็นพระไม่รู้ที่นะคะ รายการที่30ต่อไป31ค่ะ31จะเป็น หลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ชิมพีค่ะ ต่อไปองค์ที่32 32จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ วัดโคสิตาราม เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่32ต่อไปนะคะ รายการที่33 33เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อจาด33หลวงพ่อจาดค่ะ ต่อไป34 34จะเป็นพระสมเด็จค่ะ34จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ต่อไปรายการที่35รายการที่35นะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟค่ะ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะคะ35ค่ะ ต่อไปรายการที่36 36จะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ36เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยค่ะ36นะคะ ต่อไปรายการที่37ค่ะ37นะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ รายการที่37นะคะ ต่อไปรายการที่38ค่ะ38นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อนะคะ พระประจำวัน38เหรียญหล่อพระประจำวันค่ะ ต่อไปรายการที่39ค่ะ39จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ39จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ39นะคะ ต่อไปรายการที่40ค่ะ รายการที่40จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ40 ต่อไปรายการที่41ค่ะ รายการที่41จะเป็นพระคำข้าวคู่นะคะ พระคำข้าวคู่นะคะ เป็นพระหางหมากนะคะ ของพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่41นะคะ ต่อไปรายการที่42ค่ะ42เป็นรูปหล่อไม่รู้ที่นะคะ เป็นรูปหล่อไม่รู้ที่42นะคะ ต่อไปนะคะ43 43จะเป็นพระยืนไม่รู้ที่นะคะ เป็นพระยืนไม่รู้ที่ค่ะ ต่อไป44ค่ะ44จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ44เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่45นะคะ รายการที่45จะเป็น แม่ชีบุญเรือนนะคะ45นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่46องค์สุดท้ายของ EP นี้นะคะ รายการที่46องค์สุดท้ายของ EP นี้ สวยนะคะ องค์นี้เป็น พร้อมกล่องตลับเลยนะคะ กล่องกำมะหยี่นะคะ เป็นแบบนี้ เป็นพระพุทธโสธรนะคะ สวยนะคะ พร้อมกล่องกำมะหยี่ นี่นะคะ ไม่ใช่กล่องกำมะหยี่ โอ้ยอะไรของหนูเนี่ย เห็นอันนี้มันเป็นกำมะหยี่ โทษที ถ้าอันนี้นะคะ เป็นพระพุทธโสธรนะคะ เอาออกมาจากกล่อง นี่นะคะ มีกล่องให้พร้อมนะคะ ใส่กล่อง สวยนะคะ นี่นะคะ พระพุทธโสธรนะคะ ใส่กล่องให้พร้อมแบบนี้ ค่ะ นี้ก็ครบแล้วนะคะ เอาพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ กับ EP ที่ 80 นะคะ 500 บาททุกรายการนะคะ สนใจนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์โทร 0814939166 นะคะ หรือแอดไลน์ที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือสแกน QR code มาตามนี้ได้เลยนะคะ ช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีนะคะ อย่าลืมแจ้งหมายเลข EP ให้แม่ค้าด้วยนะคะ และตามด้วยหมายเลของค์นะคะ แจ้งหมายเลข EP แม่ค้าด้วยนะ ว่าแม่ค้าลงหลาย EP นะคะ ก็เลยต้องบอกจำเป็นต้องบอกหมายเลข EP นะคะ ค่ะ วันนี้ก็นำพระมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ มีทั้งโอนและปลายทางนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ